กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ตอนเย็นๆเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาติดตามตัวเลขกับนาหนุ่ย หนุ่มสระบุรีครับผมเพิ่นได้ยินข่าวว่า ผีพ่อมาหาครับ มาให้ของขวัญวันพ่อก่อนปีใหม่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นตัวเลข3ตัว2ตัวครับท่านผู้ชมเพราะว่าก่อนที่พ่อจะเดินทางมาหานาหนุ่ยนี่เพิ่นได้เฮ็ดบุญใส่บาตรญาติพกไปหาก็พอดีใกล้วันพ่อเพิ่นก็เลยมาหาลูกว่าซั่นคือฮอดลูกมาเล่นดนตรีให้ฟังว่าซั่น แล้วก็มาให้โชคให้ลาภนำเลข3ตัว2ตัวสิเป็นตัวใดเฮาไปฟังชัดๆจากปากนาหนุ่ยพร้อมๆกันเนาะครับผมเนาะผู้นาหนุ่ยนั่งถ่ายอยู่พุ่นครับผมเนาะสวัสดีครับนาหนุ่ยสวัสดีครับ ครับท่านผู้ชมเนาะกราบสวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาติดตามตัวเลขกับนาหนุ่ย เพิ่นเป็นคนอยู่ทางสระบุรีครับผมเพิ่นมาอยู่น้ำพี่น้ำน้องญาติพี่น้องเพิ่นอยู่จังหวัดอุบลเนาะ ครับจะมาติดตามความฝันพอเที่ยงเคย มาติดตามปรากฏว่าตัวเลขเพิ่นเข้าครับผมแต่ว่าก็บางครั้งก็ได้คลิปเพิ่นบางครั้งก็บ่ได้คลิปเพิ่นเนาะว่าเพิ่นก็ยากภารกิจการงานของเพิ่นก็เลยบ่ได้มาติดตามตลอดครับผมมื้อนี้มีโอกาสได้มาเจอกันก็เลยจะมาถามเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง ไปถาฟังถาชมนำกันครับว่านาหนุ่ยเพิ่นจะ ฝันได้เลขเด็ดๆตัวใดแบ่งปันให้พี่ให้น้องสวัสดีครับนาหนุ่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ ฝันหรือยังงวดนี้
ก็ฝันอยู่ครับ
ฝันว่ายังไงเอาพูดให้ FC ฟังหน่อย
อ๋อวันนี้ก็ ฝันเห็นผีพ่ออีกนะครับ
ฝันเห็นผีพ่อ
ฝันเห็นผีพ่ออีกแล้ว ฝันว่า มันใกล้วันพ่อแล้วเนาะ ใกล้วันพ่อแล้ว แกก็มาหาครับผม แกมาหา มาถาม นู่นถามนี่ <laughs> สบายดีไหม ถามสบายดีไหม มาเป่าขลุ่ยให้ฟัง
อ๋อมาปอกคุยให้ฟัง
ครับผมเป่าขลุ่ยให้ฟัง เป่าขลุ่ยเตียนาให้ฟังแกชอบเตียนาเป่าขลุ่ยนะครับ
โอเคเล่นดนตรีเป็น
โอ้แกเป็นนาฏศิลป์ครับผม
โอ
แกเป็นดนตรีนาฏศิลป์
้ เนาะ
แกก็มาตีระนาดให้ฟังเป่าขลุ่ยให้ฟังบอกถึงวันพ่อแล้วนะบอกจะมาหา บอกจะมาหา ก็เลยฟังแกตีระนาดเป่าขลุ่ยไปครับ ก็ ทำบุญก็ทำบุญไปให้แกด้วย ทำบุญตักบาตรไปให้แก ทิศส่วนกุศลไปให้แก
อืม
ครับ
แกมาคุยอะไรให้ฟัง
แกก็มาคุยไปหาพี่หาน้องครับ หาพี่หาน้องมา หาลูกหาหลาน คิดถึงไปหาบอกวันพ่อนี้ไปหาบ่อย
อื
อ๋อเหมือนมาเยี่ยมใช่ไหม
ม
มาเยี่ยม
คะ
แกมาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลาน
อืม
แกก็ไปหาคนนู้นหาคนนี้แหละ หาคนนู้นหาคนนี้
ค่ะ
ไป ก็นั่นแหละ <laughs> ตามเรื่องตามราวเนาะ คนเป็นพ่อ
ก็คงจะคิดถึงลูกเนาะ
ครับผม คิดถึงพ่อเอ้ยคิดถึงลูกคิดถึงหลาน
แล้วแกมาคุยอะไรกับน้าหนุ่ยบ้าง
แกก็ ไม่ค่อยได้มาคุยอะไรมากแกถามสบายดีไหม สบายดีไหมอยู่ยังไงอย่างเงี้ยครับ สบายดีไหม
แกยังเป็นห่วงน้าหนุ่ยอยู่ด้วยเนาะ
ครับเขาก็เป็นห่วงอยู่ เป็นห่วง ว่าไม่ค่อยมี กับเขา เราก็เลย บอกถามเลข
อ๋อขอโชคขอลาภกับพ่อ
ไปขอโชคขอลาภถามหวยหวยออกเลขอะไร
แทนที่วันพ่อใกล้จะถึงวันพ่อจะให้ของขวัญพ่อเนาะ <laughs> ทำบุญตักบาตรไปหาพ่อ
ขอเลขซะเลย
ไม่รู้
นี่ได้ทำบุญไปตักบาตรไปหาพ่อไหมนี่
จะให้ของขวัญอะไรแกก็สิ้นชีวิตไปแล้วเนาะ
ได้ทำอยู่เด้เว้าอยู่ต้นคลิปนะ
ได้ทำบุญตักบาตรไปหาท่านจิมอยู่มาใช่ไหม
แก ก็ทำบุญตักบาตรไปให้อยู่ ทำบุญตักบาตรไปให้แกอยู่เรื่อยๆแหละ
ให้แกแล้วเราก็ขอกับท่าน
ใช่
<laughs> ที่นี้ขอคืนมั่ง
ไม่มีขาดนะ ไม่มีขาดทำบุญแล้วก็ขอเลขขอเบอร์
อ๋อ
ขอเลขขอเบอร์ เผื่อถูกหวยด้วยเบอร์อะไรพวกนี้ขอโชคขอลาภแก
แกบอกไหมล่ะ
ก็บอกอยู่นะแกบอกอยู่
บอกอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่แกบอกอยู่ แก
กี่ตัว
ก็บอก3 ตัวอยู่นะงูนี้
โอ้ให้3ตัวเลยบอก
แกก็บอกว่า นี่ก็ดูกันเอานะแต่แกก็บอกหวยให้เรื่อย บอกหวยให้เรื่อย บอกเลข3 ตัว
มีตัวไหนบ้างนะหนุ่ย
อ๋อก็เลข136
136
136
ใช่ครับ136ข้างล่างก็30
อ๋อ13630
ข้างล่าง
มาบอกสามตัวแล้วก็สองตัว
ใช่มาบอก3 ตัวแล้วก็2 ตัว
ค่ะ
ไม่แน่เลยเนาะใกล้ๆวันพ่อแล้วใกล้ๆปีใหม่แล้วอาจจะไม่ให้โชคก็ได้เนาะ
มาบอก ใกล้ปีใกล้ใช่อยู่ใกล้ปีใหม่ก็มาให้โชคมาให้ลาภลูกหลาน
แฮงอยู่ในช่วงท้ายปีเนาะ
แมน
อยู่ช่วงท้ายปี
แล้วพี่ชายมาไหม
พี่ชายก็หมู่นี้ก็ ฝันก็เรื่อยเผินๆไปแกไม่รู้ไปอยู่ทางไหนแล้วนะ เดี๋ยวถ้าเกิด ฝันเลยจะมาบอกอีกที
อ๋อ
ถ้า <laughs> เกิดฝันจะมาบอก ชาว FC
แต่ว่า ไม่ได้มาแน่ชัดนะคะ
ยังไม่ได้มาแน่ชัดเด้อ
มาแค่พ่อ
มาขอพระพรหมแล้วได้พระพรหมแล้วนะหน่วยเฮ็ดพระอัน
ขอพระพรหม
เฮ็ดบุญ ให้ไปแล้วก็เลยบ่มาอีกนะ
ใช่ ก็ขอพระพรหมก็ทำบุญทำทานไปแล้ว ทำบุญทำทานให้ไปแล้ว
พอได้แล้วเลยไม่มาเลยทีนี้
ได้แล้วก็ไม่ไปไม่ค่อยมาแล้ว ไม่ค่อยมา
แล้วแกพูดอะไรกับน้าหนุ่ยอีกไหม
โอ้แกก็
พ่อ
ไม่ได้พูดอะไรก็บอก วันหน้าวันหลังจะมาเยี่ยมใหม่ วันหน้าวันหลังจะมาเที่ยวหาใหม่
อ๋อ จะมาหาใหม่
แล้วใช่
ยังคิดถึงลูกเสมอ
ใช่ไปทางนั้นก็อยู่กับลูกกับหลานไปอยู่ทางนู้นก็อยู่กับลูกกับหลานก็ เขาก็ไปหาคนนู้นหาคนนี้
อ้าว มันมีกี่คนแล้วพี่น้องของน้าหนุ่ยที่เสียชีวิตไปนี่
อ๋อมีคนเดียวครับมีพี่ชาย
โอ้มีพี่ชาย
ใช่ครับ
แต่ก็จะมีเป็นญาติอย่างนี้ใช่ไหมอีกที่เขาเสียชีวิตไปใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่เป็นญาติพี่น้องครับพวกนี้ก็เสียชีวิตไป
เอาตัวไหนนะน้าหนุ่ยเอาพูดอีกครั้ง
ก็
ที่พ่อมาบอกตัวเลขนั่น
เลข1136
136
ใช่136ข้างล่างไอ้สองตัวท้ายก็30
13630เด้อครับท่านผู้ชม
ใช่ครับ
เป็นผีพอของน้าหนุ่ยเพิ่นมาหาเพิ่นว่าใกล้วันพอแล้วก็เล
ใครเป็นพ่อ
ยมาหาลูกหาเต้าจังซี่นะแบบว่าลูกเต้าก็ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดหยังหยาดใส่บาตรหยาดพกไปให้เพิ่นก็เลยมาหาก็มาให้โชคให้ลาภ
นะคะ
ก่อนถึงปีใหม่เนาะก่อนถึงวันพ่อเนาะ
โดยตัวน้าหนุ่ยนี่น้าหนุ่ยมี ชุดที่ชอบในใจไหมคะ
<laughs> ชุดที่ชอบในใจเหรอ
ใช่136กับ30เนี่ยที่ให้มา
อ๋อก็นี่ก็ชอบเหมือนกันก็ชอบเหมือนกันก็ได้เลขมาก็ชอบเหมือนกัน ก็
ชอบทั้งสองชุด
ใช่ ก็เล่นได้นะก็เล่นได้
ค่ะ
เล่นได้เหมือนกัน
เอาบ่าวแอมมีหยังสิถามอีกบ่
<laughs>
พี่ไอ้โบพี่ชายสิล่วงลับไปแล้วบ่บอกบ่ครับงวด
อ๋อก็ แวบแวบไปแวบมานะ แวบไปแวบมาก็ยังเฉยๆอยู่
โอ้ ไม่บอก อืม
ยังเฉยๆอยู่
ครับพ่ออายุกี่ปีครับที่ ไอ้นั่นไป
63
63
ใช่ใช่
เอา มันก็เข้ากับเลข163ตัวละ
อืมเออ
ใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันสับกันเอา
โอ้ 136 136 163ก็เป็นเลขตัวเดียวกันอายุ 63
สับกันเอาสับกันเอา <laughs> ใช่ หก
136 30
ปีเนาะ
63 ปี
นะคะ
ครับ
63ปี
อืม
ก็ นั่นเอาใช้วิจารณญาณในการรับชมเอา
ครับ
ก็ให้เป็นแค่แนวทางเนาะน้า
<laughs>
วิจารณญาณ
หนุ่ยเนาะ
ในการ
ให้แค่เป็นแนวทางเพราะว่าท่านมาหามาพูดให้ฟังเราก็บอก
นั่นเอา
FC ไปเนาะเผื่อมีโชคมีลาภก่อนต้อนรับปีใหม่
ค่ะ
แต่ส่วนมากนี่คันถ้าฝันเห็นพ่อนี่เลขจะเข้าได้พ่อเทือง
เอาเนาะ แม่นบ่บ่าวแอม
ครับแต่อ้ายมานี่บ่ค่อยปานใด แต่ก็ถามว่าพ่อมานี่อยากสำคัญครับ
บ่มันสิมาตรงเป๊ะเลยแม่นบ่เพราะเผื่องวดนี้เข้า3ตัวเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อ อาจารย์เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขกับมีนของเฮาเนาะครับท่านผู้ชมก็บ่รบกวนเวลาน้าหนุ่ยหลายเนาะครับผมเนาะก็ขอขอบคุณน้าหนุ่ยครับผมที่
ครับผม
แบ่งปันความฝันแบ่งปันตัวเลข
ครับผม
ให้
ให้ FC
ครับ
ครับ
แนวทางกับ FC นะคะ
ทุกๆท่านเพิ่นได้เป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะไปเข้าไปเบิ่งตัวเลขนำแอดมินของเฮาครับผม ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของน้าหนุ่ยคนสระบุรีเนาะครับผมเนาะผีพ่อมาหา มาให้ของขวัญวันพ่อครับผมเนาะ ก่อนต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่136 136 30 ท่านผู้ชมท่านใดได้เบิ่งแล้วก็ลองพิจารณาเบิ่งเอาเองเนาะครับผมเนาะ มักกะจัด ขัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานครับผม พอเที่ยงเองก็มีหน้าที่มาติดตามไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่อง ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้า channel หรือว่าไอสตาร์ channel เพื่อว่าเป็นกำลังใจเนาะครับผมเนาะ ให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดี โชคดีตลอดปีตลอดไปครับผม โชคดีตลอดปีตลอดชาติเนาะครับผมเนาะ โชคดีกับตัวเลขของน้าหนุ่ย 136 กับ 30 คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ